สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดู ฝักเมล็ดของเมมนะคะ วันนี้จะมีตัวอย่างแค่2ตัวนะคะ ก็คือเมมชูแมนกับเมมลูกแมวนะคะ ฤดูหนาวจะเป็นฤดูดอกของพวกเมมนะคะ แล้วก็เป็นฤดูที่เราจะเก็บเกี่ยวเมล็ดนะคะ เมมขนแมวเวลาที่เขาติดฝักเนี่ยเขาก็จะยังเขียวๆนะ อยู่ที่ระหว่างตุ่มน้ำแบบนี้นะคะ ระหว่างตุ่มน้ำนะคะ แล้วก็เมื่อเขาโตแก่เต็มที่เนี่ยเขาก็จะยื่นยาวออกมานะคะ ฝักของเขาก็จะยื่นยาวออกมาเหมือนนิ้วนะคะ แล้วก็เขาจะออกเป็นสีชมพูนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เราก็ดึงออกมาเลยนะคะ เราสามารถเอาไปล้างได้เลยนะคะ แต่วันนี้มุมเกษตรยังไม่ดึงนะคะ รอให้เขาสุก ฝักพวกนี้สุกให้แบบสุกดีกว่านี้ก่อน แล้วมุมเกษตรค่อยดึงไปล้างทีเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะ ควรที่จะดึงไปล้าง คือฝั่งไหนสุกก็ดึงไปล้างได้นะคะ เห็นฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้เริ่มเป็นสีส้มนะคะ ส้มๆ ออกเป็นสีส้มๆนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะยื่นออกมานะคะ เหมือนกับฝักนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเมมชูแมนนะคะ เมมชูแมนฝักเขาก็จะยื่นยาวออกมาเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาสุกนะ เดี๋ยวเกษตรจะให้ดู ตัวอย่างฝักนะคะ ที่ยังไม่สุก ตรงนี้นะ สีส้มๆ ตรงเนี้ย สีส้มๆ ตรงนี้คือเขากำลังจะสุกนะคะ ส่วนฝักข้างบนเขาสุกแล้วนะ แล้วก็ฝักเขียวๆตรงนี้ เขียวๆตรงนี้คือเขายังไม่สุก อีกสักพักหนึ่งเขาจะสุกนะคะ พอเขาสุกเขาก็จะยื่นยาวออกมาแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเก็บนะคะ เก็บเขาแล้วก็เอาไปล้างได้เลยนะ สำหรับฝักที่เขาเริ่มที่เขาสุก แล้วก็ยื่นยาวออกมาแบบนี้นะคะ แม่แมวนะคะ ปีนี้มุมเกษตร ขายเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เก็บไว้แค่3ต้นไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะคัดฟอร์มสวยๆเก็บเป็นแม่พันธุ์กัน แต่ว่าปีนี้เนี่ยคือ โละขายออกหมดเลยเนาะ ปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่ แคคตัสขายดีนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรก็จะโละออกหมดเลย ต้นไหนโตก็ ปล่อยนะคะ ทีนี้ แม่พันธุ์ก็จะเหลือไม่เยอะนะคะ จะเก็บไว้3ต้น แล้วก็ตั้งใจว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะคัดสัก20ต้นนะคะ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ เพื่อที่จะ ทำเมล็ดนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยขายหมดเลยเนี่ย เราก็จะไม่มีเมล็ดนะคะ มาเพาะต่อเนาะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะคัดแม่พันธุ์นะคะ อย่างน้อย 5 ต้น แต่จะให้ดีนี่ 10 ต้น 20 ต้นเลยยิ่งดีนะคะ เพราะว่าบางทีเขาบานไม่พร้อมกันเนี่ย คือถ้าเรามีเยอะๆจะได้มีคู่ผสมนะคะ แต่ถ้าเราคัดไว้แค่ 2-3 ต้น 4-5 ต้นอะไรแบบนี้เนี่ย คือถ้าเขาบานไม่พร้อมกัน เราก็จะเสียโอกาสในการผสมไปนะคะ เพราะฉะนั้นในมุมมองของมุมเกษตรก็คือ ต้องอย่างน้อย 10 ต้นขึ้นไปนะคะ สำหรับพวกเมมนะคะ เอาเป็นว่าทุกสายพันธุ์เลยละกัน อย่างน้อย 10 ต้นนะ สำหรับมุมเกษตรนะคะ เพราะว่าถ้า 4-5 ต้นนี่บางทีเขาบานไม่พร้อมกันเลยจริงๆนะคะ ก็จะเสียโอกาสในการผสมไปเนาะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรก็จะคัดไว้อย่างน้อย 10 ต้นนะคะ ถ้าจะให้ดีก็ 20 ต้นนะคะ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูฝักเมล็ดที่เขาสุกนะคะ ก็จะมีพวก จะเน้นไป อะไรนะ ช่วงนี้จะเน้นไปทางสายเมมนะคะ เพราะว่า จะเป็นช่วงดอกแล้วก็ผลของเขานะคะ ช่วงอื่นสายเมมบานไหมก็บาน แต่ว่าจะบานไม่เยอะว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะบานเยอะนะคะ แล้วก็ จะมีฮามาโตะที่มุมเกษตรนี่แทบจะไม่เก็บเลยนะคะ อย่างว่าคือแทบจะไม่เก็บเลยให้เขาแห้งเหี่ยวคาต้นเลยนะคะ ไม่มีเวลาแล้วก็อีกอย่างนึงคือมีเยอะแล้วก็เลยไม่ค่อยได้เก็บนะคะ แล้วก็จะมีพวกเมมที่พยายามทำเมล็ดทำจำนวนอยู่นะคะ เพราะว่ายังมีไม่เยอะนะคะ พวกเมมชูแมนเนี่ยก็เพิ่งจะเด็ดไป ปลูกนะคะ เมมชูแมนจริงๆแล้วมุมเกษตรมีต้นแม่พันธุ์พวกนี้ก็เพิ่งซื้อมานะคะ ซื้อมา เมื่อต้นปีมั้งคะ แล้วก็เพาะเมล็ดไป หลายชุดแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว จะทยอยแบ่งขายนะคะ แบ่งปล่อยออกไปนะคะ ส่วนพวกเมมลูกแมวนี่คือมีเยอะแล้วก็เพาะไว้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็ปล่อยขายไปเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้นแม่พันธุ์ฤดูฝนที่ผ่านมาเขาก็ตายไปหลายต้นนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือ เนี่ยต้นนี้จะเป็นต้นแม่พันธุ์ที่เป็นชุดเก่านะคะ ส่วน2ต้นนี้จะเป็นแม่พันธุ์ชุดใหม่ที่คัดออกมานะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ปล่อยไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ขายดีเนาะ อดใจไม่ไหวที่จะปล่อยไปนะคะ ได้ราคาเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ มีไม่เยอะก็ยังไม่ต้องปล่อยนะคะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ จะดี เพราะว่า ถ้าเราปล่อยไปเนี่ย เราก็จะได้แค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ถ้าเราเก็บไว้ทำพันธุ์ก็คือเราจะได้ตลอดไปนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีแม่พันธุ์แล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อคนอื่นนะคะ ถึงแม้ว่าจะโตช้านิดนึง แต่ถ้าแบบ เราทำได้แล้วเนี่ย เราก็จะมีของตลอดนะคะ ไม่จำเป็นต้องไป รับที่ไหนมานะคะ ก็เป็น ก็เป็น แค่แนวคิดหนึ่งของมุมเกษตรนะคะ อาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้นะ แต่มุมเกษตรคิดแบบนี้นะคะ ถ่ายเสร็จแล้วเราก็เอามาไว้ที่เดิมเลยแล้วกัน โอ้ หลุดเลย ว่าจะยังไม่เก็บนะ ว่าจะยังไม่เก็บ แต่ว่าไปโดนเขาหลุดแล้วก็เก็บเลยแล้วกัน เก็บแล้วเอาไปล้างเลยนะคะ เก็บก็เก็บอย่างนี้เลย เขาจะเวลาที่เขาสุกแล้วเนี่ย เขาคั่วเขาจะไม่เหนียวนะ เราก็ดึงเขาแบบนี้เลยนะคะ ดึงออกมาเลย เมมลูกแมวเนี่ยขั้วเขาจะไม่เป็นรูนะ แต่ถ้าเป็นเมม ชูแมนเนี่ยขั้วจะเป็นรู เพราะฉะนั้นเวลาที่ เราเก็บเราต้องระวังนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเป็นรูแบบนี้นะคะ เมมชูแมนนะคะ เขาจะเป็นรูแบบนี้เวลาเราเก็บ โอ้ หล่นแล้วเห็นไหม เราเก็บเราต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเมมชูแมนเนี่ยเขาเป็นรูแล้วถ้าเราไม่ระวังคือเขาจะเมล็ดจะหล่นร่วงลงไปเลยนะคะ วันนี้จะทำคลิปรวมๆนะสำหรับเมม2ตัวนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวมุมเกษตรจะหาเวลามาทำคลิป เฉพาะของเมมแต่ละตัวให้ดูอีกทีนึงเนาะ แล้วก็อย่างเทคนิควิธีการเก็บอะไรอย่างเงี้ย อย่างพวกเมมชูแมนเขาจะเป็นรู เพราะฉะนั้นเราเก็บเราก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไม่ระวังเนี่ยเขาก็ร่วงนะคะ ร่วงแล้วเราก็จะเสียเมล็ดตรงส่วนนั้นไปนะคะ เขาจะเป็นรูแบบนี้นะ ว่าจะระวังแล้วหล่นไปแล้วเม็ดนึงไม่รู้หล่นไปไหนนะคะ แล้วก็ พวกเมมชูแมนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา ดึงออกมาแบบนี้เนี่ย คือเขาเสี่ยงที่จะเมล็ดจะร่วงนะคะ เพราะฉะนั้นเรารอให้เขาแบบร่วงเองจะดีกว่า เพราะว่าเวลาที่เขาร่วงเอง เขาจะร่วงแบบนี้นะ แล้วเมล็ดเขาจะไม่หกนะ แต่ถ้าเราดึงแบบนี้เนี่ย คือเขาตั้งอยู่นะคะ ถ้าเราดึงปุ๊บเมล็ดก็จะร่วงทันทีนะคะ โอเค เดี๋ยวมุมเกษตรจะไปจัดการกับพวกนี้นะคะ วิธีล้างก็ล้างเหมือนกับ เมล็ดแคคตัสทั่วๆไปนะคะ ก็คือเราเอาไป บี้เฉพาะส่วนเนื้อนะคะ แล้วก็เราก็ เอาเขาไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็ตากแดด1วันนะคะ แค่นั้นเองนะคะ วันนี้จะไม่ทำให้ดูนะ เพราะว่ามุมเกษตรเนี่ย ทำไว้หลายคลิปแล้วนะคะ สำหรับวิธีการล้างเมล็ดนะคะ ก็ ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรไปจัดการกับเมล็ดพวกนี้ก่อน ส่วนเมมชูแมนเนี่ยเราก็เทออกมาเลย เทออกมาถ้าแบบ เขาไม่เปื้อนไม่อะไร เราก็ไม่ต้องล้างก็ได้นะ เพราะว่าเขาจะเนื้อของเขาจะ แห้งนะคะ บางทีคือแบบเมล็ดของเขาจะไม่เปื้อนอะไรเลยนะคะ ถ้าเขาเป็นแบบนั้นมุมเกษตรก็จะไม่ล้างนะคะ แต่ถ้าใครที่จะล้างก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่มุมเกษตรจะไม่ล้างก็คือจะตากให้เขาแห้งสนิทแล้วก็เก็บใส่ถุงซิปไว้เลยนะคะ โอเค วันนี้เราก็มาเจอกันแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะมาทำคลิปแยกนะคะ เกี่ยวกับการเก็บเมล็ด เมมแต่ละตัวให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าถ้าทำรวมๆแบบนี้บางคนที่เขาดูไม่จบคลิปอะเขาอาจจะไม่เห็นนะเทคนิคเนาะ โดยเฉพาะมือใหม่นะคะ บางทีเขา search แค่บอกว่าวิธีเก็บเมล็ดเมมชูแมนอะไรเงี้ย แล้วเขาเจอแบบทำรวมๆแบบนี้เขาก็อาจจะรำคาญนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะ หาเวลาเนาะมาทำคลิป แยกแต่ละอย่างไว้นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆที่เขาต้องการจะหาข้อมูลเนาะ เขาจะได้แบบหามาเจอในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ไม่ใช่คลิปรวมๆแบบนี้เนาะ โอเค วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูฝักเมล็ดนะคะ ของเมม2ตัวนี้ก่อนนะคะ จะมีคามิเน่อะไรอีกเยอะแยะเลย แต่ว่าเดี๋ยวมุมเกษตรจะหาเวลามาทำในโอกาสต่อไปแล้วกันนะคะ รอให้เขาติดฝักแล้วก็ฝักสุกนะคะ มุมเกษตรจะทยอย มาทำให้ดูนะคะ แล้วก็จำไม่ได้ว่าทำวิธีผสมเกสรพวกเมมให้ดูหรือยังนะคะ ทำแล้วทำอีกนะคะ เพราะบางทีก็ลืมเนาะว่าเราทำไปหรือยังนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรขอตัวไปจัดการกับพวกนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ